สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็ไป ขึ้นเขาเนาะ ขึ้นหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ไปกับน้องหมา โอ้ วันนี้ขึ้นแต่เช้าหน่อยนะครับ เอฟ ซี อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ขึ้นหาอยู่หากิน ตามธรรมชาตินะครับ ก็ วันนี้ก็ขึ้นไปกับน้องหมาส่วนช่างพงก็ไป ที่มุกดาหารเนาะนี่ ถึงแดดก็ยังมีลมนะครับ เอฟ ซี ลมเย็น โอ้เมื่อคืนนี้ครับ เอฟ ซี หนาว หนาวจริงๆนะครับ ก็ อ่ะครับนี่ น้องหมาผมเนาะ จะตับจะดำ ก็นี่ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เอฟ ซี วันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ ส่วนช่างพงก็ไปที่จังหวัดเนาะไปมุกดาหารนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ ไปอะไรเนาะก็ ไม่ขอพูดดีกว่าเนาะ รู้แต่ว่าไปที่มุกดาหารเนาะ วันพรุ่งนี้ก็จะไป ทำบ้านให้เสร็จเนาะ ก็ วันนี้ก็ขึ้นเขาก่อน ขึ้นเขาขึ้นหาอยู่หากิน น้องหมา ช่วงนี้ก็ใบไม้ก็มัน ร่วง มันหล่นเยอะเนาะ เดินก็เสียงดังมากนะครับพี่ซี โอ้เย็นจริงๆอากาศไม่ร้อนเนาะ เขาว่า สองวันสามวันมานี้ อากาศหนาวแล้วนะครับพี่ซี ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โห แดดร้อนเนาะ มาวันนี้ก็สองวันสามวันแล้วหนาว โอ้อาบน้ำยากจริงๆนะครับ เย็นครับพี่ซี นี่ครับ หมอกตกเนาะน้ำหมอกลงน้ำค้างนะครับพี่ซี น้ำค้างลง ยิ่งหนาวนะครับพี่ซี นี่ครับ ก็ ผมก็ วันนี้แม่น้องก้อยก็ไป ไล่เนาะ ส่วนเจ้าก้อยก็ไปโรงเรียนนะครับพี่ซี ไอเดียก็ไปโรงเรียนเนาะก็ผมก็ ไปคนเดียวเนาะ ขึ้นเขาวันนี้ไปคนเดียวครับพี่ซี อ่ะไม่เป็นไรเนาะไปคนเดียวก็ มีน้องหมาไปเป็นเพื่อนเนาะ เจ็ดตัวนะครับน้องหมาผม ขาขึ้นเขาหาอยู่หากินเนาะ ไม้ ต้นหน่อไร่นี้มันจะเป็น เป็นขีเนาะครับพี่ซีนี่เขาว่าเป็นขีเนาะก็มันจะคล้ายคล้าย ต้นมันถ้ามันเป็นเป็นเป็นเม็ดคล้ายกับเม็ดข้าวนะครับพี่ซี ถ้าแก่มันมันสุกแล้วก็มันจะ เหมือนกับเม็ดข้าว นี่ครับพี่ซี น้องขาวเจ้าขาวก็อยู่ด้านล่างนู่นเนาะหมาผม วันนี้ขึ้นมากับผมเจ็ดตัวเลยนะครับพี่ซี โอ้ มันรู้เลยนะครับพี่ซีน้องหมาผมนี่ ผมก็จะขึ้นเขานี่ ผมจะใส่รองเท้าเคาะ ก็จะวิ่งมาเลยนะครับพี่ซี วิ่งมาหาผมเลย อยู่ที่บ้านเนาะ แสงแดดก็ ออกถูกแดดก็มี ความอุ่นก็กลับมาเนาะ นี่ครับตอนนี้ผมเดินอยู่ยังหนาวอยู่เลยนะครับพี่ซี เพราะว่ามันอยู่ใต้ร่มไม้เนาะ มองมัน แดด ไม่ทะลุเนาะมอง ไม่ลงมาถึงตรงที่ ผมเดินขึ้นนี่ครับนี่มันจะครึ้มเนาะ โอ้ยมืด ครึ้มหนาว ช่วงสองวันสามวันนี้ครึ้มมาก็หนาวเลยนะครับพี่ซีคล้ายฝนจะตกเนาะแต่มันไม่ตก นี่ครับ ก็ ว่างจากการ รดผักรดหญ้าเนาะก็ขึ้นเขานะครับพี่ซี วันนี้ไม่ได้รด อ่ะนี่ครับ เสียงหายใจผมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับพี่ซีเพราะว่า ไม่ได้รีบเนาะเดินก็ค่อยๆเดินขึ้นนะครับพี่ซี ถ้าเดินเร็วนี่ มันจะเหนื่อยเหนื่อยเร็วเนาะ ค่อยๆเดินขึ้นเขาพี่ซีขึ้นเขา เดินขึ้นไปมองดูต้นไม้ต้นอะไรขึ้นไป ถือว่าพักผ่อนไปในตัวด้วยนะครับพี่ซี ถ้าเหนื่อยจริงๆก็ เห็นต้นไม้ก็จับต้นไม้ไว้เนาะ พักนะครับพี่ซี เห็นนี่ อย่างเช่นเห็นกอ ต้นไร่มันจับ แล้วก็ยืนพักเนาะ นี่ครับ บรรยากาศก็ดีจริงๆครับพี่ซีโอ้ยหนาว หนาวเดี๋ยว ขึ้นไปถึงหลังเขาแล้วก็เดินทีนี้ มันก็จะไม่หนาวเนาะ มันจะออกร้อนเลยนะครับพี่ซีทีนี้ ตรงนี้เดินยากจริงๆนะครับ ก็ใกล้จะถึงหลังเขาแล้วครับพี่ ขึ้นไปก็พักอยู่ตรงที่น้ำตกเนาะ พักเหนื่อย ก่อนแล้วค่อยเดินขึ้น เดินขึ้นถึงหลังเขาก็พักอีกนิดอีก ครั้งหนึ่ง ก็นี่ บรรยากาศ เห็นสิ เห็นดวงอาทิตย์เนาะ ก็ ฮะ โอ้เหลืออีกไกลนะครับพี่ซีเนาะ ใกล้จะถึงตรง บันไดลิงนะครับพี่ซี บันไดไม้ไผ่เนาะ นี่ครับบรรยากาศ นี่ ก็ เมื่อวานนี้ก็อยู่บ้านเนาะโอ้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะ มองไปก็ เห็นแต่ทุ่งนา ทุ่งนาที่มีต้นแต่ต้นข้าวเนาะที่เก็บเกี่ยวแล้ว ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ไม่มีมอไซค์เนาะก็ว่าจะไป ว่าจะไปก็ ไม่มีมอไซค์ขี่เนาะก็เลย อ่ะ ขอพักก่อน วันพรุ่งนี้ค่อยขึ้นเนาะ ว่าวันนี้ก็ขึ้นแล้วครับ เอฟ ซี ถึงวันพรุ่งนี้พอดี โอ้ย นี่ครับถึงนะ ตรงบันได ลิงพอดีเลยครับ เอฟ ซี ขนาดผมว่าผมเดินค่อยๆเดินนะครับ เอฟ ซี เดินเร็วไม่ได้เนาะมันเหนื่อย ครับ ไปครับได้ยิน แวบๆเนาะเสียงน้องหมาผมเห่าก็ไม่รู้ นี่ผมยังเดินขึ้นไม่ถึงเลยแต่น้องหมาหมา น้องหมาผมขึ้นถึงก่อนเนาะ มันเร็วจริงๆน้องหมานี่ นี่ครับ นี่ เป็นลำห้วยเนาะ น้ำจะไหลลงมาจากหลังเขานู่นแล้วครับพี่ซี เอาครับ ผมก็ ใกล้จะถึงแล้วล่ะ ใกล้จะถึงหลังเขาแล้ว นี่ครับ นี่ ถึงแล้วนี่ครับ เอฟ ซี หลังเขาตรงนี้เนาะตรงไม่ใช่หลังเขาเนาะตรงที่น้ำตกเนาะ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ